ขึ้นมาบนออนไลน์สักระยะหนึ่งแล้วค่ะ หลายๆคนบ่นว่าทำไมถึงไม่สามารถที่จะหารายได้จากออนไลน์ได้สักทีหนึ่งทำไมถึงไม่สามารถสร้างยอดขายได้ บางคนเปิดหน้าร้านออนไลน์แล้วมีเพจแล้วนะ มี ไอ จี มี TikTok แล้ว แต่ทำไมมันถึงไม่สามารถสร้างรายได้ได้ โดยเฉพาะตอนนี้ค่ะ บางคนบ่นว่าโอ้โหพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เยอะมากนะคะ ถนนทุกสายนะ ต่างหลั่งไหลขึ้นมาบนออนไลน์ทำยังไงเราถึงจะเป็นตัวเลือกแรกๆให้ลูกค้าเลือกเรานะเป็นโจทย์ที่สำคัญเลยณตอนนี้นะคะ แล้ววันนี้เราจะมาบอกแก่นหัวใจของการทำออนไลน์ว่าทำยังไงนะคะ มันถึงจะเป็นจุดดึงดูดอันดับแรกเลยค่ะ สิ่งที่ลูกค้าจะเลือกก็คือภาพลักษณ์ เราปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าทุกวันนี้ค่ะบนออนไลน์อ่ะคนเขาจะดูจากภาพลักษณ์ที่เขาเห็นเรากลับไปดูค่ะ ที่หน้าร้านตัวเอง บางคนมี Facebook นะคะหน้าร้านออนไลน์ปกเริ่มตั้งแต่ปกเพจเลยค่ะ ตอนนี้รูปปกเพจเป็นยังไงนะคะ รูปที่ปกเพจเป็นรูปของเราไหม ใส่ข้อความให้ชัดเจน บ่งบอกให้ชัดเจนเลยว่าตอนนี้คุณคือใคร คุณกำลังจะทำอะไรนะคะ ให้คิดกลับกัน ถ้าสมมติว่าเราเป็นลูกค้านะคะ แล้วเลื่อนมาเจอเพจเพจหนึ่ง เลื่อนมาเจอเฟซเฟซบุ๊กหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นเราเราจะหยุดดูไหม เปรียบเสมือนกับตัวเราเป็นลูกค้าค่ะ ภาพสวยหรือยังสองค่ะ คอนเทนต์ที่เราผลิตลงไปที่หน้าเพจนะคะ บางคนนะคะ เป็นพ่อค้าแม่ค้านะคะ มุ่งแต่จะขายอย่างเดียวนะคะ มุ่งแต่จะโพสต์ขายอย่างเดียว มันเป็นจุดพลาดมากๆเลย ดาจะบอกกับลูกศิษย์หรือว่าบอกกับทีมงานดาตลอดเลยว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดค่ะ คือเราต้องสื่อสารในสิ่งที่ลูกค้าอยากรู้นะคะ ไม่ใช่สื่อสารในสิ่งที่เราอยากจะขาย สินค้าของเราเนี่ยช่วยแก้ปัญหาอะไรให้เขานะคะ ช่วยผลิตคอนเทนต์นะคะ ช่วยทำคอนเทนต์ที่มันช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้านะคะ ต่างๆเหล่านี้นะคะ คือจุดเริ่มต้นจริงๆเลยของการทำออนไลน์ แล้วเป็นการทำออนไลน์แบบยั่งยืนด้วยนะคะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าที่โค้ชดาพูดมาเนี่ย คือบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะคะ ดากับทีมงานนะคะ เข้าใจถึงจุดนี้นะคะ เราเลยทำคอร์สเป็นคอร์สฟรีค่ะ สอนตั้งแต่เรื่องของการเริ่มต้นทำออนไลน์เลย คุณจะต้องทำหน้าร้านออนไลน์ยังไง ทำผลิตคอนเทนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปเป็นคลิปวิดีโอนะคะ รวมถึงการทำการตลาดบนออนไลน์ การยิงแอดโฆษณา แล้วที่สำคัญคือเราแถมการตลาดใน TikTok ด้วยนะ สอนวิธีการทำการตลาดใน TikTok ถ้าใครนะคะสนใจ อยากที่จะมาเรียนคอร์สนี้นะคะ บอกก่อนว่าเป็นคอร์สฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ ถ้าสนใจอยากมาเรียนนะคะ อยากมาเรียนกับโค้ชดา แล้วก็อยากมาเรียนกับทีมงานของโค้ชดานะคะ ให้ inbox หรือว่าคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คอนเทนต์นี้มีประโยชน์นะคะ ช่วยแชร์ให้กับพี่น้องชาวออนไลน์ของเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ